พิธีบวงสรวงเทวกาภีจะเริ่มเวลา 9 นาฬิกา 9 นาทีนะครับ เมื่อถึงเวลาบวงสรวงนะครับพราหมณ์ขออนุญาตทุกท่านเปิดทางนะครับ ในการกระทำพิธีกรรม เพื่อความสำเร็จเพื่อความสมบูรณ์ของละครเรื่อง ทองประกายแสดนะครับ ละครเรื่องทองประกายแสดนะครับ นำโดย ช่องวัน 31 ร่วมกับบริษัทเชน 2561 จำกัดนะครับ พร้อมทัพนักที่สำคัญที่สุดคุณบิดามารดาผู้ให้กำเนิดและเลี้ยงดู ขอพระคุณเหล่านั้นนำส่งทุกท่านมีความสำเร็จ ในความปรารถนาทุกๆประการ ขณะนี้ได้ฤกษ์ดีเป็นเวลามงคล 9 นาฬิกา 9 นาทีนะครับ ถึงเวลาที่เราจะจุดธูปจุดเทียนเพื่อบอกกล่าวต่อเหล่าเทพพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบขออนุญาตทุกท่านนะครับ
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนแล้วปิดเน็ตไปก่อนสักครู่หนึ่ง สัก3 นาทีอะก่อนแล้วค่อยนี่ปิดเน็ตไปก่อนนั่นแหละแล้วก็เคลียร์แค่นี้ก่อนสัก3 นาทีให้มันเย็นอ่ะ ไม่งั้นไม่ได้นะ แล้วค่อยเปิดเน็ตใหม่ แต่ถ้าหากว่าไม่ไลฟ์สดใช่ไหมคือให้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ก่อนก็ได้แล้วค่อยไปเปิดเน็ต มันไม่ใส่
กราบเรียนเชิญคุณพงษ์ดีผู้บริหารช่องวัน ม สีคเนสายะ นะมะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอทุกท่านสำรวมกายวาจาใจเพื่อความเป็นมงคลของทุกท่านเองนะครับ ตั้งจิตตามความปรารถนาตามความ โอริตัว นะมิ ตัง สมิตา ชละพละวิสเม เทพยเจ้าที่อยู่ในห่วงเหวคาฝั่งน้ำและบนบกมิได้เสมอกัน ยังมุนีนาทุกแห่งหนทันทีศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรนด้วยตบะเดชา สาธโว ดู
พี่ยุ้ยน้องขึ้นด้วยคนได้ไหมอ่ะ ขึ้นด้วยคนได้ไหม ได้แป๊บนึง ขอบคุณนะพี่ยุ้ยขอโทษนะ พี่ยุ้ยขอโทษครับ
เอาเดี๋ยวพี่ดับต่อเลยนะ ไอ้เหี้ย เราข่าวคลิปแล้วนะ
ไม่โฟกัสเลยอย่าว่ากันนะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภความือขาทั้ง10 นิ้วยกขึ้นภาย7คุณอักษร41คุณอักขระ33เจ้าจะขอทำการสิ่งใดๆขอจงให้ประสิทธิ คุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีนารายณ์คุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีนาวัวคุณพระฤาษีปไลโกดคุณพระฤาษีพิลาภคุณพระฤาษีสมมิตรคุณพระฤาษีผู้มีฤทธิ์ทั้ง108ตน
เดี๋ยวเขาต้องมาโปรยดอกไม้อยู่ดี
คุณพระอิศวรคุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระยมคุณพระกาลคุณพระนารายณ์อวตารคุณท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่คุณพระมาตุลีคุณพระศรีธรรมโสกราชคุณมหาราชทังคการคุณองค์พ่อจตุคามรามเทพผู้เป็นเอกแห่งทะเลทรายคุณพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีอันเป็นที่เคารพนับถือแห่งกรุงธนนิจจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะโสทีภวันตุเมสีโลเมพุทธเทวันจานาราเท
เดี๋ยวน้องดูให้
ครับเมื่อสักครู่เราได้ทำน้ำมนต์ธรณีสารเพื่อชำระล้างนะครับเครื่องเซ่นเครื่องสังเวยตลอดจนปัดเป่ามนต์พิธีเพื่อให้เกิด สถานทุกแห่งหนเป็นต้นมีท้าวทศรถท้าววิรุฬหกท้าววิรุฬปักท้าวกุเวรุราชเทพมีอำนาจ